สวัสดีวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านนะคะนำเสนอสินค้าเป็นโครงรถไถนาเดินตามล่าสุดนะคะ สินค้าล่าสุดที่มีตอนนี้เลยนะคะ วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ อาจจะมีเป็นโครงบิ๊กจิ๋วนะคะ บางนานะคะ บิ๊กจิ๋วจะมีสองรุ่นนะคะ หางปีกกับหางโป่งนะคะ หางโป่ง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท หางปีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สินค้าตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานแล้วนะคะ แล้วก็บิ๊กเล้งบางนาคันนี้ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะคะ สวยพร้อมใช้งานนะคะ สินค้าตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานแล้วนะคะ ลูกค้าสนใจสีไหนรุ่นไหนโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะสำหรับร้านนะคะ อยู่บ้านกอลำไย ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุงนะคะ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ นี่นะคะ คันนี้เป็นหางปีกนะคะ หางปีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สีชมพูหางปีกนะคะ หางโป่ง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท หางปีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สินค้าสวยพร้อมใช้งานเลยนะคะ ถ้าจะมาดูสินค้านะคะ ลูกค้าปักหมุดใน จี พี เอส ได้เลยนะคะ ชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ ร้านอยู่บ้านเกาะลำไย ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุงนะคะ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ตอนนี้สินค้ารถไถนาเดินตามที่ร้านเรามีตามคลิปที่แม่ค้าลงวันนี้เลยนะคะ มีแค่นี้เลยนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ซื้อเข้าใหม่เลยนะคะ นี่นะคะ หางโป่ง หนึ่งหมื่นสองพัน หางปีก หนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะ แวะเข้ามาดูแวะมาเข้ามาชมสินค้าตัวจริงกันก่อนได้เลยนะคะ ปักหมุดใน จี พี เอส นะคะ ชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ ชอบสีไหนโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ สำหรับเรื่องการจัดส่งนะคะ ทางร้านมีบริการจัดส่งให้ทั่วไทยเลยนะคะ มีบริการจัดส่งให้ทั่วไทยนะคะ อ่า คิดค่าขนส่งตามระยะทางเลยนะคะ เป็นคนละภาคนะคะ ทางร้านจะจ้างเป็นรถขนส่งเอกชนไปนะคะ ทางรถขนส่งเอกชนเขาคิดตามระยะทางเลยนะคะ ลูกค้ากิโลละสิบบาทนะคะ ระยะทางกิโลละสิบบาทนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นใกล้เคียงจังหวัดกำแพงเพชรทางร้านจะจัดส่งเองนะคะ ให้ลูกค้าช่วยแค่ค่าน้ำมันนะคะ นี่นะคะ เรามีบริการจัดส่งให้ทั่วไทยนะคะ ค่าขนส่งก็คิดตามความเป็นจริงตามระยะทางเลยนะคะ ถ้าเกิดลูกค้ามีขนส่งที่ถูกกว่านี้นะคะ สามารถนำมารับเองได้นะคะ สามารถนำขนส่งมารับเองได้นะคะ ทางร้านจะมีส่วนลดให้นะคะ โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ นี่นะคะ หางโป่ง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท หางปีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สำหรับโครงบิ๊กจิ๋วนะคะ มุยเล้งบางนา หนึ่งหมื่นแปดพัน นะคะ แล้วก็มีเป็นกระทิงแดงหางปีกลายน้ำ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ สนใจสีไหนโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเหลือง สีชมพู สีม่วง สีฟ้านะคะ สีเขียวนะคะ สีชมพูนะคะ สีฟ้า โทรเข้ามาสอบถามกันก่อนได้เลยนะคะ นี่นะคะเรามีหน้าร้านจริงๆนะคะชาญชัยแท็กเตอร์นะคะสำหรับสินค้าเรามีตามที่ในคลิปนี้เลยนะคะ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะกับชาญชัยแท็กเตอร์นะคะโทรเข้ามาสอบถามแวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมกันก่อนได้เลยนะคะอัปเดตสินค้าล่าสุดเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่โทรเข้ามาสอบถามว่ายังมีโครงสินมือสองอยู่ไหมนะคะโครงรถไถนาเดินตามนะคะตอนนี้แม่ค้าก็จะเริ่มมีแค่นี้นะคะ